สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ครับอยู่ผม2 Time นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon กันนะครับ ซึ่ง Pixelmon นี่ไม่ชื่อว่า Pikachu Pixelmon นะครับผมหรือเซิร์ฟเวอร์ Pikachu นะฮะเราขอทำการปรับตรงนี้ก่อนนะครับผมให้กลายเป็น GUI แบบ auto นะครับผมโอเค ซึ่งในวันนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ Pikachu นี้นะครับผมเราก็ทำการมาเล่นแล้วนะครับนะนี่เปิดเข้าเซิร์ฟมาจะเป็นอย่างนี้นะครับไม่ free money ด้วยแจกเงินนะฮะคลิกซ้ายเพื่อสุ่มนะครับ ดูครับว่าตอนนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่นะฮะขอสุ่มสัก500ไปเป็นการ starter ที่ดีนะฮะ10 บาทนี่ไม่เอานะครับขอ500 500 90ตอนนี้70ฮะ10 บาทโอ้โห100ก็ยังดี20ผมไม่ดูดีกว่าผมกดได้90 บาทครับก็ถือว่าดีอันนี้เป็นคลิกซ้ายนะครับเพื่อสุ่มไอเทมนะครับผมเพื่อทำการดูจากการเรื่องการที่ได้ไอเทมฟรีนะครับว่า วันนี้ได้ฟรีอะไรบ้างนะฮะ โอ้โหและสุ่มโคตรนานบอกเลยสุ่มแป๊บ โอเคครับได้ quick ball มา10ครับ OP จัดโอเคมาวันนี้นะครับผมวันนี้เป็นออนไลน์เวลาแลกของนะครับถ้าเกิดยิ่งเราออนไลน์เยอะนะครับเราก็จะแลกของโหดๆได้เหมือนกันนะฮะดูดิมีของโหดที่เราแลกเยอะมากมายนะครับผมโอเคซึ่งเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon นี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon ที่ผมว่ามันดูดีมากๆนะฮะเพราะว่าโอ้โหคือแค่ map นี้ก็อลังการงานสร้างแล้วนะครับผมตอนนี้เราเล่นอยู่ในเวอร์ชันทั้งหมดเวอร์ชันนี้เวอร์ชันอะไรนะน่าจะ 12.2 นะฮะเดี๋ยวขอดูก่อน 12.2 จริงด้วยโอเคครับเป็นเวอร์ชัน 12.2 นะครับผมแต่อลังการงานสร้างจริงๆนะฮะนี่ผมขอดูทับ warp ก่อนนะมันทับ warp ไม่ได้วะต้องใช้ list warp ปะ โอเคไม่ได้เหมือนกันอันนี้พนักงานต้อนรับนะครับอันนี้ร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นก่อนเลยดีกว่าฮะ วิธีการเล่นอันดับแรกนะครับที่ทุกคนควรทำนะครับ ESC ครับผม Option นะฮะESC mod Option นะครับแล้วก็ไปตรงไอเนี่ย minimap เนี่ยคือพูดตรงนะผมพูดตามหลักการเลยนะเราควรปรับ minimap ก่อนฮะคือ minimap เนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่ามันน่ารำคาญมากถ้าเกิดมันอยู่ตรงเนี้ยนะก็มาถึงก็ปรับพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ปรับ M นะฮะ M ไม่ใช่ minimap หรอ โอเคครับเราก็คอมมานะครับเพื่อทำการปรับ minimap ปิดไปก่อนนะฮะคือ minimap เนี่ยเปิดจริงๆมันควรจะมีมันต้องปรับเอาลากมาที่อื่นนะครับนี่ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะมันทำให้เรารู้สึกแบบมองไม่เห็นโปเกมอนของเรานะครับซึ่งโปเกมอนที่ผมเลือกมาเป็นลิงไฟนะครับผมนะโอเคครับซึ่งตอนนี้นะครับเราสามารถเลือกอาชีพได้นะครับผมในการที่เราจะเล่นโปเกมอนนะฮะเลือกอาชีพแป๊บอาชีพนี้มีให้เลือก4อย่างนะครับ5อย่างนะครับผมคิดว่าผมอยากจะเป็นที่ทำน้อยสุดเป็น farmer นะฮะเพราะฉะนั้นผมเลือก farmer ดีกว่าครับ นี่ทำน้อยสุดอะไรที่ทำน้อยสุดผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่เก่งสุดนะฮะคือแบบคนนึงมองไม่เห็นแกความสามารถของมัน แก เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าตรงนี้มีอะไรบ้างน่าจะมี warp zone นะครับ warp zone นี้รู้สึกว่าเราน่าจะต้องเดินไปสักระยะหนึ่งนะถึงเจอ warp zone อันนี้แลกเบ็ดตกปลาแลกอุปกรณ์แลกรองเท้าวิ่งนะครับ วิธีแลกรองเท้าวิ่งนะครับต้องเอาหนังวัวนะครับผมมาทำเป็นหนังวัวเกรด S นะครับเพื่อจะแลกรองเท้าวิ่งนะครับผมและนี่เบ็ดตกปลานะครับเบ็ดตกปลาคือเราต้องตกปลามาเยอะมากนะครับจนกว่าเราได้แลกเบ็ดตกปลาได้นะฮะ โอเคขอกลับ spawn ก่อนน่าจะมีวิธีการที่แบบว่าให้ผมไปอันนี้เงินอันนี้ออนไลน์ใช่ไหม จุด warp ตรงไหนนี่คือประเด็นผมงงเรื่องจุด warp มากจุด warp ตรงไหน ผมว่าเขาให้ผมเดินไปข้างหน้าเพราะว่าต้องมีอะไรข้างหน้าแน่นอนครับเขาน่าจะอยากให้เราดู map ก่อนนะครับว่า map เป็นไงบ้างนี่แจกไอเทมฟรีนะครับผมนี่ไงไอเทมฟรีเนี่ยไอเทมฟรีจะมีค้อนนะครับค้อนก็สามารถขุดได้แบบ OP มากนะฮะ โอเคมีอุปกรณ์ขวานมีที่ขุดมีอุปกรณ์เยอะแยะมีชุดกังล็อกเก็ตให้ด้วยนะครับผมโอเคเปิดมานี่กะให้เราเป็นตัวร้ายเลยวะเนี่ย ถือว่าเฟี้ยวนะครับมาถึงเปิดมาเป็นชุดแก๊ง rocket ให้แล้วก็มีโอลอดให้นะครับหรือว่าโอเค โอลอดนะครับผม แอปเปิลฮะ furnace ครับ crafting table ครับแล้วก็กล่องครับผม โอเค อุปกรณ์เริ่มต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ถ้าถามว่ามันโอเคไหมก็โอเคอยู่นะผมว่ามันก็โอเคอยู่เราสามารถกด E นะครับเพื่อที่จะไปที่ inventory ได้และสามารถไปที่อื่นได้นะครับกด E เพื่อ warp ได้นั่นไงจุด warp แหละจุด warp นะครับจะมี free zone Pokemon Center Level EV Furniture Shop Mega Shop TM Shop นะครับผมแล้วก็เป็น warp biome ต่างๆนะครับเพื่อไปจับโปเกมอนนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ไปนี่คืออะไรเนี่ย นี่คือรับ protect ฟรีนะครับกดแล้วจะได้ protect ฟรีนะครับสำหรับคนที่เข้ามาจะได้5x5นะฮะก็ต้อง warp ไป free zone โลกสร้างบ้านนะครับผม โอเคเมื่อเรามา free zone โลกสร้างบ้านนะครับจากที่ดูก็คือว่าเราที่จะต้องหาจุดสร้างบ้านของเรานะครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดของแอดมินนะครับเรายังไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะ จริงๆมันควรได้มีคำสั่งบอกนะว่าแบบมีคำสั่งแบบให้เราทำการ TP มั่วๆอะไรเงี้ยมันจะได้แบบดูสบายๆ set home สบาย นี่แอดมินก็ควรใส่นี่มานะครับหรือว่าเขาอาจจะใส่มาแต่ผมไม่รู้ไงว่ามันทำได้หรือเปล่า เซิร์ฟนี้แตกต่างจากปกตินะครับถ้าเกิดเข้าเกมมากด control จะเป็นวิ่งใช่ไหมแต่เซิร์ฟนี้กด shift นะครับจะกลายเป็นวิ่งนะฮะเนี่ยตอนนี้ผมมีอาชีพ farmer ด้วยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะทำจะเรื่องบ้านนี้ผมว่าต้องวิ่งไกลหน่อยนะฮะมันคือ free zone แต่ว่าเป็น free zone ที่แบบน่าต้องวิ่งไกลอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับถึงจะสามารถทุบบล็อกได้เพราะตอนนี้ผมยังทุบบล็อกไม่ได้เลยดูดิ อ่ะตอนนี้นะครับผมได้ทุบบล็อกแล้ว ตอนนี้ผมก็คือถึงเวลาที่ผมต้องหาบ้านที่เป็นตัวเป็นตนแล้วฮะคิดว่าบ้านนี้แหละตรงนี้แหละคือจุดบ้านโอเคต้องพยายามกด control ผมแบบอาจจะมึนๆหน่อยโอเคฮะเอาโอเคอ๋อตอนนี้ผมต้องมาวางตรงนี้ไหมโอเคครับตรงนี้เราได้พิกัดบ้านแล้วครับพอได้บ้านปุ๊บเราก็ทำการ set home นะฮะเพื่อเป็นการบ่งบอกว่ากูมีบ้านอยู่แล้วนะครับไป set home เสร็จ ตัดไม้ครับหวังว่าจะตัดไม้ได้ผมไม่รู้ว่ามีคนวาง protect ตรงไม้หรือเปล่า ไม่มีจ้า เป็นอะไรที่ดีมากนะครับตอนแรกผมนึกว่ามีคนวาง protect ตรงไม้นี่ผมจะแบบโอ้พระเจ้าอย่าวางเลยขอร้องละ รู้สึกว่าโลกสร้างบ้านนี่จะมีโปเกมอนเกิดนะครับคือจะเป็นโลกที่แบบว่าชิลๆนะฮะโปเกมอนไม่มีเกิดนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมซึ่งถ้าเกิดโปเกมอนเกิดโลกสร้างบ้านนี่ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงที่ว่าบางทีแบบเราอยากจะสร้างบ้านเฉยๆไงเดี๋ยวนี้โปเกมอนมารบกวนอะไรเงี้ยวิ่งมาโฉบเราแดกเราบ้างอะไรอย่างงี้นะฮะ5 คูณ 5นี่บอกว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับเป็นอะไรที่น้อยมาก แต่ก็ผมว่าน่าจะพอได้อยู่ ลองดูสินี่ครับ5 คูณ 5ฮะก็จะออกตรงนี้ใช่ไหมเข้าตรงนี้ออกนี้โอเคงั้นเราเข้าตรงนี้นะครับ โห มึนกับการกด shift มากเลยกด shift มันหลุดอะทุกคน อันนี้ออกครับเข้าอยู่นี้ฮะโอเค แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ครับเพื่อดูว่า5 คูณ 5ของเราจะสิ้นสุดตรงไหน แค่ก็น่าจะประมาณแค่นี้นะครับซึ่งถามว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับมันก็อยู่ในระดับที่แบบว่าปานกลางดีกว่าเนาะ ซึ่งรู้สึกว่าพวกแร่พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็สามารถหาจาก free zone ได้นะฮะสำหรับคนที่ทำฟาร์มนี่ผมว่าน่าจะยากนะครับสำหรับรอบนี้เพราะว่ามันมีพื้นที่อะพื้นที่ตอนเราเริ่มเกมมันให้มาแบบจ้อยแบบน้อยน้อยพอตัวเลยฮะ ดูดิ คือพื้นที่เริ่มเกมนี่คือให้มันน้อยพอตัว5 คูณ 5แต่ว่าแบบคนทำฟาร์มก็ทำได้นะครับใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็น5คูณ5และคูณ2 6 5เลยก็คือแบบว่าจะเอาอะไรตรงไหนก็ได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับผม OP OP อยู่ นี่ประมาณนี้นะฮะ ไปนั่งตัดไม้ต่อดีกว่าทุกคน ชึบ นี่ตัดไม้ต่อแป๊บชับ ชับ ชับ ชับโอเคครับตัดไม้เรียบร้อย มาถึงตรงจุดนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของว้าวต้นไม้ ตัดไม้แป๊บ นี่ตัดไม้เรียบร้อยฮะเฟี้ยวฟ้าว คือเราก็ได้จะคือจริงๆเราตัดไม้ทับ home ก็ได้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณขี้เกียจที่จะ warp กลับบ้านแบบไวๆนะฮะก็คือมันจะเป็นการ warp กลับบ้านแบบไวๆให้นะครับเอาแอปเปิลมาตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> อาหารที่มันแจกฟรีเป็นแอปเปิลนะครับก็คือเป็นอาหารที่แบบว่ากินได้นะกินได้กินดีแต่ถ้าเกิดแบบว่ากินบางทีรู้สึกเราก็นะกินนานหน่อยแกสร้างมาเริ่มสร้างเป็นรูปโครงบ้านนะครับ นี่ เป็นไงโอ้โหสร้างเป็นโครงบ้านที่สุดแสนจะดูดีนะครับผมทุกคน เป็นไงอะโธ่บ้านนี้ออกแนวดูดีได้เลยนะฮะ ดูดินี่โอ้ ก็ดูดีอยู่แหละแต่ก็ ถ้าไม่ดูน่าจะดีกว่า อุปกรณ์นี่เมื่อเราเอากล่องวางนี่ผมแนะนำนะครับว่าให้เราใส่คำสั่ง protect ไปด้วยดีกว่านะฮะแบบ protection นะครับมันไม่งั้นมันดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะฮะไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ว่าผมแนะนำว่าแต่คำสั่ง protection น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับ สามารถกด E นะครับเพื่อวางไปที่อื่นได้อีกนะครับ Pokemon Center อ่ะนี่ Pokemon Center นะครับผมก็จะเป็นโอ้ดูสวยมากเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็น feel แบบว่า ว้าว feel แบบเหมือนสวรรค์เลย นี่ขึ้นมานะครับก็จะมีการวิจัยโปเกมอนศูนย์โปเกมอน Center นะครับอันนี้ก็เป็นคุณหมอรักษาโปเกมอนนะครับแล้วก็มีคุณจอยเต็มหมดเลยนะฮะ มีชั้น3ด้วยวะ รู้สึกว่าเขาสร้างได้ใหญ่มากนะครับ อย่าลืมว่าเมฆออกด้วยนะครับไม่งั้นเราน่าจะมึนนะฮะชั้น3นี่โอ้ชั้น4ครับไม่ชั้น3คือหลายชั้นมากนะครับชั้นนี้ก็จะเป็นแบบว่าวิ่งขึ้นต่อไปนะครับเพื่อจะไปถึงชั้นต่อไปด้วยนะฮะ นี่ครับถึงชั้นนี้ชั้นนี้เนี่ยเป็นลาน battle นะครับลานประลองชัวร์ๆรับประกันได้ home แป๊บไอ้ทับ E ดิ E เพื่อ warp มา spawn ก่อน spawn นี่จริงๆเราพิมพ์ spawn เลยได้นะเนี่ยโอเคมา เรามานั่งดูดีกว่าครับว่าตรงในส่วนของเนี่ยทั้งหมดของ spawn ที่เขาได้ทำการจัดเตรียมให้เราเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะจะเป็นชมรมคนเล่นแร่แปรธาตุนะครับผมคือเขาสามารถที่จะเอาอุปกรณ์แร่เนี่ยมาแลกเป็น Leafstone Shard เกรด A ได้นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าการที่เราเอาเกรด A เนี่ยมารวมกับอันเนี้ยก็จะกลายเป็น Leafstone ของจริงเลยนะครับผมซึ่ง Leafstone Shard นี่ก็คือจากที่ผมคิดนะมันน่าจะไม่สามารถ craft หินปกติได้นะครับต้องเอามารวมแบบนี้เองนะฮะ นี่ตรงนี้เราวิ่งมานะครับจะเจอต่อกับ บิกกี้นะครับซื้อเหรียญซื้อแลกเหรียญซื้อ protect นะครับ ซึ่งใช้เงินในเกมนะฮะอันนี้ร้านค้า protect นะครับผม protect นี่คือเราเป็นถ้าเกิดเป็นเงินในเกมสามารถซื้อได้แค่10คูณ10นะครับเสร็จแล้วหลังนั้นน่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ของนั่นแหละของการเติมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่แลกธาตุต่างๆนะฮะจะมีแลกธาตุเป็น water stone นะครับสามารถเอาหิน stone มาแลกเป็นชุดเกราะธาตุได้นะฮะ นี่ชุดเกราะธาตุต่างๆดูดิ ถ้าถามว่ามันคุ้มไหมผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มด้วย แต่บางคนก็คิดว่าคุ้มแหละแต่ส่วนตัวผมคิดว่าผู้อุปกรณ์ป้องกันนี้แทบไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่าเซิร์ฟโปเกมอนก็มีแค่รองเท้าวิ่งก็น่าจะพอใจนะฮะคือ happy แล้วสำหรับผมนะ ข้างหน้านี่เป็นกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มหิน mega นะครับกับ อุปกรณ์เวทมนต์นะครับผมนี่อุปกรณ์เวทมนต์นะฮะก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับเช่น Mega Key Stone นะครับผม Mega Kit Key นะครับเอาไว้ทำการสุ่มกล่องนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้พ่อค้าขาย key นะครับราคา 1,500 บาทแต่ว่าตอนนี้ผมมีตังค์อยู่90 บาทนะฮะ ซึ่งจากที่ผมคิดนะครับวิธีการที่เราจะได้เงินมานะครับผมนั่นก็คือว่าเราเป็นที่จะต้องไปนี่ครับนี่ตรงจุดนี้เลยนี่ทุกคน นี่ เราจะเป็นที่จะต้องมาน่าจะต้องมาทำอาชีพต่างๆแล้วก็ไปค้าขายอะไรอย่างพวกนี้นะครับผมนี่ไง seller เนี่ยสำหรับพื้นที่สำหรับที่ผู้เล่นจะนำอุปกรณ์มาขายนี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราทำการฟาร์มของนะครับก็คือว่าจะมีนี่ tammer เป็นร้านซื้อขายผักนะครับ64อันได้10 บาทอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าการที่ผมขายน่าจะขายเบอร์รี่น่าจะ ขายเบอร์รี่ไม่คุ้มเลยว่ะ เบอร์รี่ดูดิได้แค่1 บาทอย่างละบาทนะครับ คุ้มสุดนี่เป็นขายผักนะครับก็คือว่าทำเนี่ยตัวผมว่าทำตัวเมลอนเลยเนี่ยจะคุ้มสุดละเพราะว่าเมลอนนี่มันหาง่ายอยู่นะ ไม่ก็ทำฟาร์มแครอทก็ได้ครับผมว่าแครอทกับเมลอนจะเป็นอะไรที่คุ้มสุดนะฮะสำหรับคนไหนที่อยากขายผักนะครับก็แครอทกับเมลอนน่าจะคุ้มสุด นั่นแหละ แล้วก็มี warp ตอนนี้มี warp event ด้วยนะครับซึ่งอีเวนต์ตอนนี้ยังไม่ได้จัดนะฮะน่าจัดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมไม่ก็ทุกวันนะฮะอ่ะเราไปดู warp เรื่องจากโปเกมอนบ้างรู้สึกว่ามาตอนแรกนี่เขาจะให้ Park Ball เรามาใช่ไหมที่ผมได้ Quick Ball มาฟรีอ่ะ Quick Ball มาฟรีผมไปที่ไหนดีผมชอบที่เอาที่ไหนดีวะ Desert ผมอยากได้เป็นแบบว่า Taiga M แล้วกันฮะ Taiga M นี่จะมีพวกโปเกมอนมีแอปพลิคอนเกิดด้วยทุกคน เราก็สามารถที่จะขโมยแอปพลิคอนในโลกนี้ได้นะครับ นายต้องวิ่งไล่ขโมยเอานะฮะตอนนี้ก็เปิด minimap ได้แล้วนะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถมองเห็นโปเกมอนได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ โอเค minimap นี่ส่วนใหญ่จะเป็นการบอกนะครับว่าโปเกมอนจะอยู่ไหนบ้างนะครับผม เป็นไง โคตรเท่อะผมคิดว่าวันนี้ผมขอจับโปเกมอนได้สักตัวแล้วกันนะจะใช้ Quick Ball นี่แหละทุกคน แบบว่าปาก่อนได้ก่อนอะไรเงี้ย ดูดิโปเกมอนอะไรบ้างอันนี้ไงนี่อันแน่โดนจับซะ Quick Ball ครับขอแบบรวดเร็วจ้า ติดอยู่แล้วชัวร์โอเคครับผมอ่ะจับโปเกมอนติดแล้วฮะตอนนี้ผมสามารถจับโปเกมอนได้แล้วนะครับแล้วก็จะได้ความสำเร็จมานะครับผม round one knockout แบบว่าจับรอบเดียวติดอะไรเงี้ยเป็นความสามารถของ Quick Ball นะฮะ วิ่งมานี่ดิวิ่งมานี่ดิวิ่งมานี่ดิ นี่เอาไม่มีอะไรเลย แหม นี่ครับเจอโปเกมอนอีกแล้ว ซึ่งผมคิดว่าเราควรได้จับให้ครบสัก10ตัวนะฮะเราก็จะไปที่ Roofed Forest นะครับผม ก็ Roofed Forest นี่จะมีส่วนใหญ่เป็นโปเกมอนป่านะครับโปเกมอนแบบแมลงอะไรอย่างงี้นะหรือว่าพวกพืชนะครับผมพืชป่าและตาตานี่ก็มีนะครับแต่ผมไม่ยุ่งดีกว่า ดูแบบลาตาตานี่ไม่น่าใช้ประโยชน์ได้เท่าไหร่นะครับ โอเคกูไม่อยากยุ่งกับมึงแล้วตาตาไม่ต้องมายุ่งกันละ เฮ้ยบีโดว่ะ ผมได้เสียงบีโดว่ะ บีโดแถวนี้นะฮะได้ยินเสียงอยู่แต่ว่าผมหาตัวเขาไม่เจอแล้ว เทพรู้สึกว่าน่าจะเกิดด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับคนไหนที่ไขว่คว้าโปเกมอนเพื่อตามหาเทพนะครับเทพก็เกิดนะฮะ นี่มีเจียวดูด้วย จับเจียวดูดิครับรออะไร ผมว่าโอ้ยนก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 ต้องไม่ควรจับตัวนี้ว่ะจับผิดตัวนี้มันบินไม่ได้นะฮะเอ้าเจียวดูโบกเฉย ได้ไงปะ เอาอันนี้ก็โบกโอ้โห Quick Ball ไม่ขังแล้วทุกคนไม่เริ่มไม่ขังแล้วฮะไปที่อื่นดีกว่า Mega Shop นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ทำการขายพวกของ Mega นะฮะ โอ้น่าจะแลกที่ลงคีนะครับ เนี่ยเหรียญ Mega เนี่ย จำหน่าย Mega Stone นะครับก็คือว่าเราไปเอาเหรียญ Mega เนี่ยมาแลกพวกการแปลงร่างเป็น Mega ได้นะฮะ นี่เห็นไหม นี่ ต่อไปครับที่ปั๊มเลเวลนะครับผมที่เก็บเลเวลนะฮะแน่นอนครับปิ๊ปปี้ฮะไม่มีอะไรหรอกครับเชื่อผมเดี๋ยวจะลองลงไปดูที่เก็บเลเวลกันนะฮะเก็บเลเวลลงยากนี่ไงปิ๊ปปี้ครับ ที่เก็บเลเวลช่วงนี้ครับก็จะเป็นปิ๊ปปี้และตอนนี้รู้สึกว่ามีคนเอาอันนี้โปเกมอนเกิดธรรมชาติเหรอ น่าจะธรรมชาติแหละ โอเคธรรมชาติฮะ โอเคที่เก็บเวลนะครับก็จะมีปิ๊ปปี้นะครับซึ่งปิ๊ปปี้แต่ละอย่างก็น่าจะเป็นปิ๊ปปี้ตามเลเวลนะครับน่าจะเป็นเลเวลจากน้อยสุดนะฮะโอ้โหมันกูจะได้63 64ชิบหาย อันนี้ที่จุติโปเกมอนว่ะ จุติรอบแรกเพื่อรีนิสัยนะครับกับจุติรอบ2เพื่อแลกเหรียญนะครับผม เนี่ยแลกเหรียญก็คือว่าเราสามารถที่ทำโปเกมอนเนี่ยในการจุติแล้วแลกเหรียญ และเหรียญนี่รู้สึกว่าเราน่าจะเอามาทำการแลกเป็น THM ได้นะครับเป็น HM ต่างๆนะครับหรือว่าแลกเป็น scrap แลกเป็น ability capsule ได้นะครับผมซึ่งถามว่า OP ไหมก็ OP อยู่นะฮะ เพราะว่าสำหรับคนที่ชอบปั๊มปิ๊ปปี้ก็มันปั๊มปิ๊ปปี้ได้นะฮะ เครื่องมือเครื่อง quest ฟักไข่ นี่รีนิสัยนะครับเราก็สามารถรีนิสัยได้นะครับโปเกมอนแบบให้เลื่อนนิสัยต้องเวล100นะครับถึงจุติเพื่อเลื่อนนิสัยได้สำหรับคนที่ได้เทพหรือว่าตัวอะไรที่แบบว่าได้มาชอบแบบตัวแม่งเจ๋งอะไรเงี้ยหายากเลยว่ามันนิสัยไม่ตรงอะไรก็ไปแลกได้เช่นกบเนี่ยก็ไปหา Battle Ball อะไรเงี้ยปะ ปั๊บต่อครับ EV ครับผมที่เก็บ EV นะครับก็จากที่ผมคิดก็น่าจะเป็นให้เราสู้กับเทรนเนอร์นะฮะใช่หรือเปล่าเราไปดูกัน และทางนี่แบบ warp ไปจุดทีเดียวให้มัน EV ก็ไม่ได้ต้องให้ผมวิ่งสักนิดนึงแบบขอวิ่งหน่อยเถอะเอ้ยไม่ใช่เทรนเนอร์ว่ะทุกคน เป็นแบบว่าที่สู้กับพวก monster อย่างนี้เลยครับสู้กับพวกโปเกมอนแบบปกติเลยนะครับในการเก็บ EV นะฮะเนี่ยดูดิ อ๋อไม่ใช่เหรอ ก็ใช่แหละเห็นปะก็ทำการสู้โปเกมอนปกติเป็นโปเกมอนเลเวล1นะฮะ ทำให้สามารถสู้แล้วก็เก็บเวลสำหรับมือใหม่ได้นะครับผม ดูดินี่เป็นไง ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ดูดีนะครับ สู้ไปเก็บ EV ไป ต่อไปครับจุด warp ต่อไป นั่นคือ Rank Battle นะครับ รู้สึกว่านี้จะเป็นการที่เอาไว้ทำการแข่ง rank นะครับก็คือทุกๆสิ้นเดือนจะเรียนอันดับใหม่นะครับผมเราก็สามารถแข่งโปเกลีกได้นะครับซึ่งโปเกลีกอันนี้น่าจะมีในทุกๆนั่นนะครับผม เนี่ยเขาบอกว่า เขตสนามแข่งโปเกมอน battle สนามขาวแดงนั้นถึงจะนับอันดับ ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะต้องเรียกแอดมินมาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในการแข่ง battle กันตรงนี้นะฮะ แล้วเมื่อคุณ battle ได้ดีก็จะกลายเป็นอันดับที่อยู่ข้างบนนั้นนะครับ เห็นไหมไอ้เจ้าไอ้เค้กอยู่อันดับหนึ่งเลย Furniture shop ครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ signature ดูดีสุดแล้วนะฮะ เพราะว่าเอาไปขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ อันนี้เป็นขายหินนั่น หินของไออาเซอุส วิหาร โอเค ก็อันนี้เป็นพวก furniture shop นะฮะ น่าจะเอาไว้ทำการขายพวกกล่อง พวก crate พวกอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ขายดีกว่าฮะ นี่คนขายอยู่ไหนเนี่ย หาคนขายไม่เจอเฉย น่าต้องวิ่งไปทางนี้นะฮะ นี่คนขายใช่ปะ ไม่ใช่เฉย นี่เป็นคนขาย นี่ก็ไม่ใช่คนขาย นี่นะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับ เห็นไหมก็จะมีเฟอร์นิเจอร์หลากหลายมากมายเลยนะครับ อันนี้คนขายเนี่ยชัวร์นี่ครับก็จะมีว่าแก้วชามโต๊ะเก้าอี้นะครับ ซึ่งราคาก็ประมาณ100นะฮะ เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับ เนี่ยขายเฟอร์นิเจอร์ขายบล็อก คนไหนนะครับที่มีเงินเยอะๆก็ไม่อยากซื้อบล็อกก็มาซื้อตรงนี้ได้นะฮะ เนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์มีโอ้โหมีโซฟาเต็มหมดเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบตกแต่งบ้านนะครับ คือมีอุปกรณ์เยอะมากนะครับสำหรับเฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวไปดูวิธีการดาวน์โหลดดีกว่าครับผมว่าดาวน์โหลดยังไงครับสำหรับเซิร์ฟนี้ อันนี้นะครับจะเป็นเว็บดาวน์โหลดนะครับผม ซึ่งเว็บดาวน์โหลดนี้เป็นเดี๋ยวผมใส่ใต้ description เลยนะครับ เป็น Pikachu Pixelmon นะครับเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดได้ 4 วันนะครับ เอาง่ายคือเดี๋ยวผมไปดูนะฮะว่าสิ่งที่ควรจะรู้สุดนะครับว่าเติมเงินได้อะไรนะฮะ คือผมโอ้ไอ้ทางเขามาเล่นด้วยเหรอเนี่ยโอเค แจกเทพฟรีแค่ได้กิจกรรมก็คือเหมือนแค่ได้กิจกรรมเขาก็แจกเทพฟรีนะครับ จากที่ผมคิดนะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับไม่จำเป็นต้องเทพนะฮะคือแบบว่าไม่จำเป็นต้องเติมเงินหนักอ่ะก็เล่นได้นะครับคือคงความเป็น Pixelmon แบบสุดๆเลยนะครับผมนะ นี่ก็วิธีการนั่นนะครับก็คือสมัครสมาชิกนะครับผมสมัครสมาชิกแป๊บ จริงๆผมสมัครไปแล้วล่ะเราก็ login นะครับ login ต้อง login ก่อนเพื่อดูร้านค้านะครับผมว่าร้านค้ามีอะไรก็ login ตรงนี้นะฮะครับเมื่อ login มาแล้วนะครับดูตรงร้านค้าได้นะฮะร้านค้าจะมีร้านค้า point ธรรมดาเป็น rank VIP นะครับผมคือรายละเอียดของ rank VIP นี่ก็น่าจะไม่ค่อย OP เท่าไหร่นะครับคือของต่างๆนี่มีสามารถสุ่ม shiny ได้นะครับซื้อพวก protect นะครับซื้อ Master Ball Rare Candy PC Trade Machine นะครับผม แล้วก็มีที่ปั๊มบอลนะฮะ Lucky Egg ไคโอก้าครับ7 Day ไคโอก้านี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบว่าให้เราซื้อมาแค่ 7 วันเหรอ ดูสิ เห็นไหม อ๋อ ลดราคาแค่ 7 วันครับ เป็น Special Sale นะครับผมสำหรับพวกไคโอก้ากราดอนเลโคซ่าเดียก้าอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าจริงๆ มันก็มีแจกเทพได้นะครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์ฟรีที่เล่นง่ายระบบเยอะอยู่นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะราคาพิเศษก็มีนะครับผม เป็นขายพวกซีการ์ดนะครับ กาชาสุ่มเทพ100%ก็มี ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปหน้าแรกนะครับผมหน้าแรกนะฮะแล้วก็อันนี้คืออัตราการเติมเงิน rate ก็คือ 1 บาทเป็น2 point นะครับซึ่งมันตอนนี้มันคูณ 2 อยู่ก็น่าจะได้ไป4 point เลยนะฮะ โอเค วิธีการดาวน์โหลดนะครับมาตรงนี้นะครับกดดาวน์โหลดปุ๊บกดดาวน์โหลดตัวเกมนะฮะกดตรงนี้เลยมันจะมา Google Drive นะครับก็กดดาวน์โหลดได้ติดตั้งตามปกติเลยนะครับผม เมื่อติดตั้งตัวเกมเสร็จนะครับตัวเกมส่วนใหญ่อยู่ไดซีนะฮะอันนี้ของผมตั้งไว้ไดซีก็มากดตรงนี้ Pikachu Launcher ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะมาเป็นตัวนี้ก็กดเข้ากด play ได้เลยตามอัธยาศัยเลยนะครับผมคนไหนนะครับอยากเล่นนะครับผมทิ้งใต้ description นะจ๊ะ bye.